พยาบาลค่ะ คนปั๊มก็ฟังไปนะคะ อันนี้หนูแทนกระเพาะอาหารนะคะ จริงๆตำแหน่งใช่ค่ะตำแหน่งที่เราจะกระทุ้งนะคะ หรือกระแทกเนี่ยเพื่อให้เอาสิ่งแปลกปลอมออกจากทางเดินหายใจส่วนบน ก็คือจุดกึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่กับสะดือ มันอยู่ตรงไหนลองคลำตัวเองก่อนค่ะขั้นแรก เอ๊ะมันคลำได้ไหมนะคะอาจารย์ทำ3นิ้วนะคะ
จุดกึ่งกลาง
ชูนิ้วโป้ง นิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วโป้งวางที่ลิ้นปี่ค่ะอาจารย์ส่วนนิ้วกลางอาจารย์วางที่สะดือนะคะ โคนของนิ้วชี้เป็นตำแหน่งจุดกึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่กับสะดือ
ลิ้นปี่นี่ก็คือกระดูกแข็งๆที่อยู่ระหว่างอกเราอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
นี่ครับ
อันนี้เราแทนกระเพาะ
อืม
โคน
อาหารเพื่อให้คนที่จะเข้ามาช่วยเรานะคะ หรือว่าให้ผู้เรียนได้เห็นกระบวนการได้เกิดภาพว่าอ๋อมันออกแบบนี้นะคะ เวลาที่มีสิ่งอุดกั้นในทางเดินหายใจมันจะมี2อย่างอาจารย์ มันมีอุดกั้นสมบูรณ์กับอุดกั้นไม่สมบูรณ์ ถ้าอุดกั้นไม่สมบูรณ์คือมันตันบางส่วนเนี่ยคนไข้จะพูดได้แล้วก็สื่อสารได้
เพราะว่า เพราะคุณสาธิตตัวสูงอาจารย์เดี๋ยวเราลองตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
แต่ถ้า เอามือชี้มา อันนี้คืออุดกั้นสมบูรณ์อีกไม่นานคนไข้จะหมดสติ นะคะ ไอ้ที่ไม่มีเสียงมาหาเราเนี่ยแสดงว่าอีกไม่นานนะคะ คนไข้จะหมดสตินะคะ ทีนี้โดยวิธีการเวลาที่คนไข้ คนเราเนาะเวลาที่ มีสิ่งอุดกั้นในทางหายใจ เราจะพยายามไอถูกต้องไหมคะ ไหนอาจารย์ลองไอก่อน ไอ ไม่ออก อาจารย์ไอไหมคะ ไม่ออก อาจารย์ไอ อาจารย์ต้องใช้ท้องไอ ไอแบบมีประสิทธิภาพ ใช่ค่ะ ไอเหมือนคนผ่าตัดไอ อย่างนี้เลย
หายใจเข้าลึกๆก่อนค่ะแล้วค่อยไอออก
หายใจก็เวลาไอนี่คือใช้ท้องไอ ถึงจะขับสิ่งแปลกปลอมออกมาได้ อันนี้คือช่วยตัวเองนะ
ค่ะ
ใช้ท้องไอกินสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วก็ไอ สอง ใช้เก้าอี้ แบบนั้นก็ได้ค่ะ แบบนั้นก็คือผู้
มันไม่แข็งแรง
ประสบภัยก็จะเมบไปกับพื้นต้องเก้าอี้ อาจารย์ขออนุญาตขอเก้าอี้จากน้องหน่อยค่ะ น้องคะพี่ขอเก้าอี้หน่อย อาจารย์จะขอบพระคุณค่ะ อาจารย์จะใช้ เอายังมีทอยุปินให้แล้วนะจ๊ะ มันแล้วหลอดมาบอก โอเค อาจารย์จะใช้จุดกึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่กับสะดือนะคะ กระทุ้งหรือกระแทกกับเก้าอี้ แต่เก้าอี้เนี่ยควรจะดันติดผนังเพื่อให้ไม่ให้มันไหลไปด้านหน้า
อ๋อ
อาจารย์ใช้มือสองข้างจับขอบเก้าอี้เลยค่ะ เอาอันนี้กระเพาะตรงอยู่ทั้งหลังแม่ค่ะอาจารย์
เออ
กระเพาะต่ำลงมาอีกค่ะอาจารย์ลงอีก
เพราะอาจารย์ตัวสูงไง
อาจารย์ตัวสูงโอเค อาจารย์ทำยังไงให้มันได้ โอเคค่ะ อ่ะ ไหนลองกระทุ้งสิคะ จึ๊บ
โอ
คือใช้ขอบเก้าอี้
้
ขอบโต๊ะก็ได้ค่ะ แต่อาจารย์อย่าเอาด้านแหลมนะคะ เอาด้านยางเอาด้านนูนนะคะ เดี๋ยวมันจะได้เรียก169จริงๆนะคะ
อ๋อ
นี่คือการช่วยตัวเอง 1 ไอ 2 ใช้เก้าอี้กระทุ้งตำแหน่งเดียวค่ะ
อืม
ก็คือจุดกึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่กับสะดือ
ห้ามล้วงนะคะ
วิธีการ
ห้ามล้วงเพราะเป็นอัตโนมัติของร่างกายเราเวลาอะไรติดคอนี่มือลงไปก่อนเลย
อืม
เพราะการที่เอานิ้วลงไปก่อนปุ๊บมันจะยิ่งดันให้ลึกเข้าไป
อ๋อ
เขาเลยต้องใช้แรงดันเพราะในกระเพาะอาหารของเราเป็นพื้นที่มีลมอยู่
มีลมอยู่
เขาเลยใช้หลักการใช้แรงดันจากกระเพาะ ทำให้
<laughs>
ออกได้
อ่า
มันออกแล้วมันเป็นโรค
ตาย บาดเจ็บขณะอบรม
โอเค ทีนี้พอคนไม่มันไม่ออกใช่ไหมคะเราก็จะไปหาเพื่อน มือกุมคอค่ะกุมแบบนี้สองมืออาจารย์
อ่า พอดี อาจารย์นี่อาจารย์ตัวสูงเธอ
โอเคค่ะทีนี้ พี่ อ่ะ
พอดีเลยอาจารย์
อาจารย์ยืนหันหน้าไปทางเพื่อนอาจารย์มาเลยค่ะ โดยหลักสูตรนะคะผู้ช่วยเหลือจะต้องแนะนำตัวนะคะไปถึงเราต้องตบไหล่บอกเขาก่อนว่าเราจะมาช่วย อาจารย์มาตบไหล่เลยค่ะ
คุณ
อันนี้ก็จะพยักหน้าเดี๋ยวจะมาช่วยนะ อาจารย์ สอดเท้าหนึ่งเท้าเข้าระหว่างขาของผู้ป่วยค่ะ เราเรียกเท้านำเท้าตามเราไม่เรียกขาหน้าขาหลังนะคะอาจารย์สอดเท้านำเข้าระหว่าง ขาของคนไข้นะคะ ตำแหน่งเรารู้แล้วว่าจุดกึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่กับสะดืออาจารย์กำปั้นอาจารย์เห็นน้องแตงโมไหม ขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ในการขอความช่วยเหลือนะคะอาจารย์ทำแบบนี้เลยนิ้วโป้งข้างเดียวค่ะวางที่จุดกึ่งกลางระหว่างลิ้นปี่กับสะดือ
ข้างเดียว
ค่ะอีกมือหนึ่งโอบรอบค่ะแบบนี้ใช่เราจะกระทุ้งขึ้นที่45องศาคนไข้ก้มตัวลงเล็กน้อยใช่ค่ะเป็นตำแหน่งนี้นะคะ
เท้าเดี๋ยวอาจารย์ไม่ถนัดหรือเปล่าเอาขาที่ถนัดเลย
เอาขาที่ถนัดนะคะอาจารย์
เอาขาที่ถนัด
ทำไมถึงต้องใช้เท้ารองหรือว่า ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเขาล้มเราจะได้เอาเขาลงได้โอเคไหมคะอ่ะ
อืม
หนึ่ง
1 2 3ฮึบ ถ้าแรงเยอะก็ออกแบบนั้นเลยค่ะปกติให้ทำ 5 ครั้งนะคะก็จะกระทุ้งค่ะแต่อาจารย์
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้องทำเร็วแรง พร้อมนะครับ1 2 3 4 5คือทำแรงแล้วก็จะเลื่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หันไปมองออกหรือยังออกหรือยังถ้ายังไม่ออกปุ๊บก็ทำต่อ
ใช่ค่ะ 5 ครั้งกระทุ้งแรงๆ 5 ครั้ง
มือที่กำลักษณะไหนครับอย่างนี้นะครับหรือว่าแบบแนวนี้
ห้า ถ้าสมมติเอาเข้าปกติที่เรา
เรามาปรับให้เป็นท่า
แนวนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะถ้าเข้าแบบนี้มันเหมือนจะแรงแล้วถ้าเข้าแบบนี้มันจะแบบมีแรงดัน
ไม่ได้ทุบไม่ได้ทุบนะอาจารย์กระทุ้ง5 ครั้งค่ะ
ค่ะ ไหน
ถ้าออกตั้งแต่ครั้งแรกอาจารย์ก็ไม่ต้องมี2 3 4 5เพื่อนจะตายเอานะคะโอเคอาจารย์หนูไม่แน่ใจว่าอาจารย์มาด้วยกันหรือสนิทกันไหมอาจารย์จับคู่กันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทำมือเปล่าค่ะให้อาจารย์ได้รู้ตำแหน่งให้รู้วิธีการอาจารย์รบกวน